10 เคล็ดลับการตั้งครรภ์สำหรับคุณแม่ท้องแรกมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน มีใครเพิ่งตั้งครรภ์ครั้งแรกบ้างรายงานตัวหน่อยตั้งครรภ์กี่สัปดาห์แล้ว ข้อแรกขอแนะนำเรื่องการรับประทานอาหารค่ะ แนะนำคุณแม่ให้ทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ หรือสำหรับใครที่กำลังแพ้ท้องอยู่รู้สึกกินไม่ลงก็ไม่โกงไม่กินมันเลยก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าจะส่งผลเสียกับเจ้าตัวเล็ก เขาจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอค่ะ ข้อ 2 เรื่องบุหรี่ค่ะ แล้วก็กลิ่นบุหรี่ แน่นอนว่าตัวคุณแม่ตั้งครรภ์เองก็ห้ามสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นก็ให้เลี่ยงที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เราได้กลิ่นบุหรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ที่สูบบุหรี่หรือว่าได้รับกลิ่นบุหรี่เนี่ยมีโอกาสที่จะแท้งลูกสูงมากๆ แล้วก็ยังส่งผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ด้วยค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนครรภ์เป็นพิษได้ค่ะ ข้อ 3 อย่าลืมทานโฟลิก โดยในช่วง 12 สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ต้องไม่ลืมทานโฟลิกค่ะ เพราะว่าเป็นกรดที่มีความสำคัญในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์สุดๆเลย ข้อ 4 หยุดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพราะว่าเครื่องดื่มที่คุณแม่ดื่มเข้าไปค่ะ จะเข้าสู่ทารกในครรภ์โดยตรงผ่านทางรก ซึ่งก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ ข้อ 5 แนะนำหลีกเลี่ยงการทานอาหารสุกๆดิบๆ ที่อยากให้เลี่ยงไปก่อนนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาย่อยยากด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของพยาธิค่ะ อาจจะทำให้คุณแม่รู้สึกปวดท้องเสียดท้องได้ ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์เรื่องของการติดเชื้อต่างๆได้ค่ะ ข้อ 6 ไปพบคุณหมอทุกครั้งที่มีนัด เพื่อไปตรวจเช็คดูนะคะ ว่าสุขภาพครรภ์ของคุณแม่เนี่ยสุดยอดไหม แล้วก็ลูกในครรภ์เจริญเติบโตตามวัยหรือเปล่า ข้อ 7 หลีกเลี่ยงการทานยาอื่นที่คุณหมอไม่ได้สั่ง เช่นสมมุติคุณแม่ปวดหัวมีไข้หรือไม่สบายนะคะ ก็ยืนพื้นเป็นการทานพาราไปก่อนได้ ถ้ายังไม่หายก็แนะนำเป็นให้ไปหาคุณหมอดีกว่าค่ะ อย่าเลือกซื้อยามาทานเองนะ หรือว่าถ้าคุณแม่ท่านไหนมีโรคประจำตัวก็ให้แจ้งคุณหมอที่เราฝากครรภ์ได้เลย ข้อ 8 พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสม ในช่วงที่เราตั้งครรภ์อาจจะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก็แนะนำให้งีบระหว่างวันได้ ส่วนเรื่องการออกกำลังกายถ้าคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ออกกำลังกายเบาๆนะคะ เดินออกกำลังกายได้เลย หรือจะเป็นโยคะสำหรับใครที่เคยเล่นอยู่แล้วก็ทำได้ 9 ระวังการติดเชื้อปรสิต ซึ่งก็อาจจะมาจากเจ้าหมาเจ้าแมวที่เราเลี้ยงค่ะ ถ้าเราเลี้ยงแบบเปิดนะคะ แล้วเจ้าแมวเจ้าหมาเนี่ยไปจับไปเล่นหนูหรือนกอาจจะติดเชื้อมาได้ เชื้อนะคะจะเข้าสู่ตัวน้องแมวแล้วก็ขับถ่ายออกมาทางอุจจาระค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของเราด้วยนะคะ ข้อ 10 เรื่องอารมณ์ค่ะ อารมณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เนื่องจากฮอร์โมนตอนตั้งครรภ์เรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมันอาจจะทำให้คุณแม่รู้สึกแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเบื่อเซ็ง ซึ่งเป็นอาการทั่วไปที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แนะนำให้คุณแม่เนี่ยทำใจให้สบายๆอย่าไปเครียดค่ะ อ่านหนังสือเปิดเพลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข พูดคุยกับลูกในครรภ์บ่อยๆนะคะ ก็จะได้เป็นการเสริมพัฒนาการของลูกด้วย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ